คู่นี้นะบอกเลยว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากแล้วก็ละครนะครับเพิ่งลาจอไปนะครับนั่นคือคู่ของเก้าแล้วก็พีพีนะบอกเลยคู่นี้นะเขามีการแบบว่าก่อนหน้านี้พอละครพรชีวันลาจอใช่ไหมครับทั้งทางวิกสามเขาบอกว่าปังต่อเนื่องนะจับคู่นี้นะประกาศงาน fan meet คุณผู้ชมเป็น fan meet คู่ครั้งแรกนะครับกับงานที่ชื่อว่า 9PP Fan Meet 2024 นะครับนี่เลยน่ารักกันมากคู่ของเก้าแล้วก็พีพีนะโดยจัดขึ้นนะครับวันที่ 18 ตุลาคมนะครับเวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับณศูนย์การค้านะครับคุณผู้ชมฟีนิกซ์ประตูน้ำนะครับบอลลูนชั้น 5 คุณผู้ชม เชื่อว่าหลังจากที่แฟนๆน่ะได้รู้ว่าคู่นี้จะมี fan meet ใช่ไหมเขาเก็บเงินกันพร้อมเพรียง เพื่อว่าจะมาซื้อนี่เลยจับจองมีบัตร 3,000 2,000 1,000 นะครับจนในที่สุดนะครับวันเสาร์นะครับที่ผ่านมานะ 29 กันยายนนะครับมีการเปิดขายบัตรนะครับให้แฟนๆได้กดบัตรกันคุณผู้ชม ปรากฏว่าเกิดปรากฏการณ์นะครับบัตรขายหมดนะครับภายใน 9 นาทีโหเรียกว่าแฟนๆของชีวีเนี่ยเขาบอกว่าคุ้มค่าการรอคอยจับจ้องแล้วก็ได้บัตรไปแบบเต็มๆนะคุณผู้ชม และยังทำให้นะครับเกิดแฮชแท็กนี้นะครับแฮชแท็ก 9PP Fan Meet 2024 นะครับติดเทรนด์ X ประเทศไทยอันดับที่ 1 ไปเลยคุณผู้ชม ด้อมฟ้าเขาปังเกินต้านจริงๆนะคุณผู้ชมเรียกว่าเปิดมาปุ๊บ 9 นาทีบัตรขายหมดนะครับ หลังจากนี้แฟนๆก็เตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับ เพราะว่าคุณผู้ชมก็รอกันได้นะวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคมนี้นะครับ เดี๋ยวใครมีบัตรแล้วตอนนี้ก็อุ่นใจกันได้เลยนะครับ เชื่อว่าต้องมีอะไรที่แบบว่าฟินๆให้คุณผู้ชมได้ดูกันอย่างแน่นอนนะครับด้อมเขาสุดยอดมากจริงๆนะครับด้อม 9PP เนี่ยชีวีนคุณผู้ชมน่ารัก แล้วก็ใครที่ตอนนี้ติดตามผลงานก็รอคอยกันได้กับภาพยนตร์นะเพราะว่าเขามีพรชีวันคู่กันใช่ไหมครับแล้วก็มีภาพยนตร์เรื่องตามนะก็รอกันได้ปีหน้านะติดตามกันได้เป็นหนังผีๆนะครับก็รอดูกันได้นะครับ